แล้วก็เขียนตัวต้นก่อน
ระวังจดแล้วล่ะลืมเจ้าของเด้อ
แต่ต้นคลิปเลย
สีมอนคอนชัย ทำอีทิพย์
สีมอน
คอนชัย
จดแยกจดเด็กน้อยก่อน แยกเด็กน้อยก่อน สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนพี่น้อง เจ๊ใหญ่เพิ่นกำลังจดรายชื่อคนที่สิได้ทิปอยู่
สวัสดีเจ้าค่ะ น้องทามเอาอยู่บ่ ป้าเขียนชื่อบ่เป็น
น้องทำนี่สองเพลง 200 บ่ บ่ทำ ร้องได้จักเพลงมื้อนั้นนะ
สิมาถ่าเอาติ
จำได้อยู่บ่ ร้องได้จักเพลง แน่ บ่จักก็ให้เพลงเดียว เพลงละ 100
ให้ป้าบ่ ป้าสิบอก
ขอบคุณป้าลุง ต้องร้องเพลง หอมผักขะแยงเลย อ่ะ เร็วๆ เร็วๆ หันหน้าไปทางพุ่น หันหน้าไป
หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดเจนะ ต้องยามฟ้าฮ้องนวลนวล เขียดโอเขียดขาคำ เหมือนหมอลำภาคคำนวณ เอกจำร้อยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน ลุงแกงพ่อผู้เอา
ซุ่มนี่ค่ะ
เอา
ลืม ยาติงกับแก ถูกวันแลเกี่ยวตะการ ไว้ด้วยเสร็จจากงาน สัญญาอ่อนตามคันนา ลุงแกงพ่อผู้ผู้ ตื่นเช้าจูรีบออกมา รีบรถไถ พุดนา รีบน้ำฟ้าเปล่าน้ำพร
จบป่ะ จบแล้วป่ะ อ่านหนังสือบ่ได้แต่ร้องเพลงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้อง ดีกว่าไอ้ป้ามันอีก ป้ามันนี่จำยังบ่ได้ เดี๋ยวจดรายชื่อแล้วจะครบบ่ครบ ไอ้เสื้อดำมานั่งใกล้ๆ นี่นั่น เฮ้ย อำมาลา อำมาลา เสื้อดำนี่นะ มีส่วนร่วมอยู่บ่ดีนะ เสื้อดำไอ้อ้วนๆ นี่นะ
ใช่
นี่อ้วนๆ นี่นะ
โอ้ย มาสร้างว่าเด้อ เออ
พวกข่อยก็มาอยู่นะ
มาลอยกระทงนำข่อยแล้วก็หนีปลาข่อย
มาเห็นผีพะแล่นหนีตาย
พวกข่อยก็มาลอยกระทงอยู่นะ
มาลอยกระทงนำสาวลอยจะซื้อแล้วก็หนี บ่แม่นไอ้แอปมาลอยนำสาวลอยแล้วก็หนีไปลอยกับผู้สาวทางอื่นอีกบ่ จักว่าหลายคนบ่จัก เห็นว่าหน้าตาแบบนี้ก็เจ้าชู้อยู่เนาะ
หลานเธอน้องหยังนะ น้องหยังเนี่ย
ฮะ
น้องหลานเธอ
ตี้กับน้องตา
น้องตีน้องตา
จดเฮ็ดหยัง
ให้หัวหน้าแล้วนะ
สิได้อันนี้ถือ
เห็นแล้วเดี๋ยวขอดนะ ยันให้หามือก็เบิด
บ่แล้วเขาก็ภูมิใจเด้อ สนามเขาก็อยากมา
มาตายเนี่ยได้ไหม
ผู้ละ 100 ก็พอแหละค่าขนม
บาดนี้
เอาเมือสวรรค์นี่เหรอ
เอาเมือนำ
เอาหน่ะไป
ว่าใส่บนรถ
เอาพระเอกได้เลือกขโมย บ่ได้หักค่าโตคนสลวนบ่แบบ
มาเจอภาษี เดี๋ยวเขาสิปิด แม่ก็อย่ามาซอยอย่ามานี่
เออคือบ่เห็นแม่อยู่เวลาเขาเต้นจะแซวน่ะเจรุ่นกับพ่อนเมื่อคืนเด้อ
เอออย่ารุ่น
เจรุ่นกับพ่อนเจวอนกับพ่อน
บ่ได้นะคะ
ไป
เออ
เอออันนี้แห่งขาดบ่ได้เลยนักเอกดิไอ FC ถามหาคลิปย้อนหลังอยู่ว่าอยากเห็นคลิปประบุญเต้นว่าซั่นลืมถ่าย
เนาะบ่ได้ถ่าย
บ่ได้ถ่ายไว้เนาะ
ร้องเพลงลาวมันก็บ่ติดลิขสิทธิ์
ฉันถ่ายแต่ตอนไอ้พวกนี้เต้นซื่อๆถ่ายลงไว้ลงในเฟซนั่นนะ
ย่องอยู่จะเอาลงค่ะ
เอฟซีละถามหาแต่คลิปประบุญเต้น
ไปเอาลงมาเจ๊พลาลงมาจ้ะ
ถามหาแต่คลิปประบุญเต้นว่าสั้นจะเห็นประบุญพ่อนประบุญเราก็พ่อนสุดฤทธิ์เด้เราก็ได้
บ่เคยแล้วพาจะเกิดเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยพ่อนเราก็ได้พ่อนได้เราก็ได้ยิ้มเป้อยิ้มเป้ยทั้งพ่อนทั้งยิ้มเราก็ได้
คนสุดท้ายครับ
สังเกตก่อนบ้านก่อนเมืองนะเจ้าค่ะ
ขวดเบียร์กระแตกบ่เมา
นึกว่าสิหักค่าตัวคุณสลวน
ค่ะรวนบอกค่ะโอ้ยพี่น้องนางมีคนถล่มหลายแสดงว่านางตีโบแตกเพราะฉะนั้นนางเป็นตัวเต็งค่ะ
ใส่ลงทับติดรอย
โอ้ยแพ้ไปแตะคิ้วแบบอันต้นกล้า
เข้ามันขอต้องทำ
เจ้ามัน และแต่สิเห็น
ขอต้องทำ
ตายแล้วจะไปนอนเฮียงเพิ่นนั่นน่ะออกมา ออกมาต้นกล้า
เออกูจักกันเนาะเออซื้อขึ้นคือมาเอาเออกับงัวเขาเลยงัวเขาซื้อต้นกา
บ่
อย่าพามือ
ใครอีกคะ
โอ้ชื่อต้นกล้า
คล้ายๆอย่างนี้
พวกนี้หน่อย
ว่าซื้อ
ไม่ใช่ใครจะเข่าเสมอจุดสิปิดงานจะมาเข่า
ลงเพลง
เมาปานนั้นยังคิดจื้อได้อยู่บ่เขาข่าวว่าตอนไหนนะ
ฉันหัวแต่บ่เห็นหลังจากนั้น
เห็นแต่ตอนเข่าไปบ่
เออ
เห็นแต่ตอน
บ่เห็นไผ
แยกนักแสดงนำตัวเต็งออก
นี่ดินี่
เขาว่า
พวกที่แรกๆตั้งแต่ต้นนะนะ
ซิมอนก็อตไซ
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ซิมอนก็อตไซด้วยกันร้องเก่งอยู่
เฮ็ดหยัง
ซิมอนกอตไซ
ร้องยังร้องเพลงบ่เป็นบอกป้าบอกว่าซ้อมซ้อม
ดีกูบ่ได้ให้ได้
ชอบยังชอบเห็นโทรศัพท์
เอามาเลยบ่
โอ้ย
มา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 สบาย
ไปนอนกันนอนนะเจ้ามันคือไปนอนอยู่บ่อน
อีนอนกับมา
จากซองจะสิเฉลี่ยเงินกัน
1 2 3 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2 10 2 11 2 12 13
ซื้อไปยัง
14 15 16 17 18 18 ซองค่ะ
ญาติเนี่ยบอกบ่
เรื่องคนละ
เออ
บาท
อ่านเบิ่งอันนั้นไหม
มาแม่มากินเบียร์นี่นะ
รักไผมานั่งที มึงค่อยอายไผ
ทิปก็สิหัก
เขาบ่มาก
ค่าใช้จ่ายในงานแล้วพี่น้องจะแสดงออกมาเป็นทิปนะ
คันไปเขาทำเขาบ่แน่ได้เอื้อย
เพราะว่าการใส่อำมาลาจ่ายให้สู่งานอำมาลาก็คือสิ
ไปซื้อนะแม่นี่
จัก
บ่ไหวเลย
คือว่ามึงสิจ่ายเองบ่
มันกูอยากท่อง
ค่ากับข้าวใครมึงสิจ่ายเองแต่ว่า
มานะแม่
คือความจริง
แต่แม่นแต่ กะเขาขอบใจพี่ใหญ่เพิ่นเนาะเจ้าค่ะเนาะคุณพี่ใจดีนะเจ้าค่ะเพิ่นกะอันนั้นเด้เฮ้ย
ซอยค่ากับข้าวมา 1,000
ซอยกับข้าว 1,000เจ้าค่ะเนาะ
แล้วก็2,000ก็เป็นเงินรวม
ก็คือว่านะพี่น้องนั้นเทื่อจัดปัดตอกปาร์ตี้กันเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ก็คิดซะว่าเขาจัดปาร์ตี้ในบ้านเฮือนเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อ๋อ ก็วันธรรมดามันยังก็บ่ได้ อ่อนอัวกันดอกพี่น้อง เพราะวันสำคัญนะเจ้าค่ะเนาะวันสำคัญเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปทางอื่นนะเจ้าค่ะ
มึงดูลูกกอกนะ
รายได้ที่ได้ก็จากค่าใช้จ่ายออกก่อนพี่น้องจะสว่าเป็นค่าทิป
เจ้าก็หักออกค่ะ
ค่าใช้จ่ายกับเบิดรายเติบพี่น้อง
เอ้ย
5,000นะจ๊ะ
ทั้งหมูทั้งปลาทั้งคน
5,000นะคนกินเป็นซาวเนาะ5,000ยังถือว่าน้อยอยู่เลยนะ
เอ้า ก็เอิ้นมาย่างนะก็มา
เอาบ่มีค่าแม่ครัวแต่เฮ้ยผู้ละ 20 บาท
โอ้ยแม่ฉันเด้อแม่ฉันนั่งเบิดคืนจนตี 1นะคะ
เพิ่นอยากแม่เพิ่นบ่ได้วะท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมบอก
แล้วยิบเป็นคนที่ยิบกระทงเจ้าค่ะ
แม่นกับบิ๊กเบิร์ดอันนี้ก็ยิบนี่
มีเบิดนั่นแหล้วเนาะ
ยิบกระสร้าง
นั่น
มันนี่ก็ช่างตัว
หาค่ากินไปฉลบกบหนีพ่อจบ
เอื้อยมาเฮ็ดให้นะบ่ได้ไล่เลยเนาะย่างจนเหงื่อแตกเหงื่อแตก
บ่ หาค่า
เพื่อน
ก็หาค่ากินได้บวกลบคูณหารก็เบิด
คันเบิดอยู่ได้กินนะ บอกดอกคุณหา
ค่ากินก็กินคุ้มเด้อ พวกนักแสดงไม่ได้กินดอกค่าแต่แสดงที่พลคำสองคำ
สุดค่ะกินบ่ได้
ค่าแต่สุดงาม กินหมูกระทะสามตอนก็อิ่มค่าแต่สุดงาม
กินไรพยายามชุดแตกบ่
ข้าแต่ชุดว่ะ
แม่น นะกำลังเขียนซองอยู่จ้ะพี่น้อง
สนาก็ให้จะลอยชื่อตั้งมาไว้จักสูตร
แม่น
เนาะ
ใส่สาวลอยเห็ดหยังให้อีแม่ใหญ่มันนี่นี่
แม่เป้งบ่
นี่อีแม่เป้งมันนี่
เออแม่นอีแม่เป้ง
ซื้อมาไว้แต่โต๊ะจีนน่ะจักสุดสองสุดเขากำลังฮิตกันโต๊ะกลมน่ะ
อิหยัง
เออ
บ่ร้อย
แขกคนมาเฮือนอยู่สู่มือสู่เวน
โอ้ยเว่าไปค่ะเงิน YouTube ก็ยังรีบลี่อยู่
บัดยาม
เลี้ยงแต่เมื่อยเลี้ยงเลย
บัดยามเอาผัวมันจะเอาโต๊ะได้ใส่มาตั้ง
ก็บ่มีเงินเราจะเต็มบัตร นั่งโลดเจ้าค่ะแต่เก้าก็ยังนั่งได้
เฉพาะผู้บ่าวเขาจะบ่มาเล่นนะบ่มีโต๊ะให้เขานั่งเลยยังไม่ได้ก็นั่งสาดสาดกระสาดขาดสาดขี้ไก่
เจ้าก็เอาจักสูตรทันได้เจ้
สุดอะไรก็ใครก็ว่าสุดละพัน
บ่นะก็ว่าอัน เก้าอี้ธรรมดาเด้
นั่นแหละโต๊ะจีนโต๊ะอันนี้นะโต๊ะกลมนี่นะ
เออ อืม
โอ้สลับสวยและรวยมากมีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งคอนโดสับโต๊ะเก้าอี้โต๊ะเดียวสิจ่ายมาได้ เออเติมเน็ตให้ผู้ชายหลายกว่านั้นอีก
แม่น
ว่าไปบ่มี
ว่า
<laughs>
บ่ปฏิเสธเลยนะ
บ่ปฏิเสธ
เออ ใช่ไหม
กินแบบคือกระท่อมบ่ บ่ใส่ก็ได้ เอ้ย หนัก แม่นแล้วนะ
อันนี้เหล่านักแสดงกำลังรอรับรายได้อยู่เด้อจ้า
20 บาทก็พอค่ะ ไปโรงเรียนนั่น
ซ้อมเด้อบัดนี้นะ ละงานใหญ่นะ วันที่ 25 เด้อจ้า นางกำลังเคลียร์เงินอยู่นะจ้า พอได้สิได้หน่อย พอได้สิได้หลาย
ปวดหัวดิ ติดมากก็ได้
พนักงานบัญชี
รวยค่ะรวย หลับตา
เพื่อแจกแล้ว
สิใส่ซองละ 20 บาทนี่หลบตา
รับแม่สิว่ากระจาย
เพื่อแจกแล้ว
อันเด้นะเขารับเลยนะ
เพื่อแจกแล้วก็จน
ก่อนอื่นขอขอบคุณ
อ๋อ ตอนแรกอันรวย แจกแล้วก็จน กับเงินผู้อื่นเนาะ ทำเนาะ
เพื่อแจกแล้วก็จนด้วยท่าน
แจกแล้วก็จนรวยแต่เดี๋ยวนี้แหละ
เออ กับเงินผู้อื่น
โดย อันนี้เฉพาะตัวเต็งนะคะ
มีไผแน่
ตัวเต็งก็คือสิมีอัน
ตัวหลักไอเดียรอที่อยู่ฮอดแจ้งบ่
อันดับแรกก็เอามันละ
อ่ะ บ่ได้หักค่ามั่วหน้าฮ้านบ่
บ่แตก เออ
อ่ะ บ่ หรือว่าหักค่าไอ้ หักมั่วหน้าฮ้าน
งะ ตี
เฮ้ย
กวนเวทีแตกค่ะ
งานมื้อไอ้วันฮาโลวีนนั่นตีกันหน้าเวทีใด แต่งานมื้อลอยกระทงนั่นตีกันหน้าฮ้านเทิงฮ้าน
บ่มีไผตีค่ะ นางจัดเองค่ะ นางป่วนค่ะ ป่วนให้คนตี เออ ป่วนให้คน
แตกต่างกับวันฮาโลวีนขนาด
โดยเฉพาะอันต้นๆ ตั้งแต่ต้นๆ ไลฟ์สดกันเนาะ มีอำมาลา เจ๊สี เจ๊พารา เจ๊เจี๊ยบจ้ะค่ะ บ่าวเอื้อ เจ๊พาราจ้ะค่ะ
เนาะ เจ๊พาราก็สิหลายซอง
อ่ะ แม่นบ่
มึงคือเว้าหลายรอบแท้
แม่นบ่เฮ้ย
มึงลืมเว้าแป๊บบ่
มึงแม่นเชื่อได้ช่องช่องบ่นี่นะ
จัก คือสิดวงดีแท้
เออ หิบดวงดีเจ้าอย่าท่วง
จะปาก จะปากวันนี้
ปาก
ฉันเขียนชื่อฉันสองชื่ออะ
บ่าวแป๊บ ลืมอ่านบ่าวแป๊บ ต่อไปก็สิเป็นแบบเด็กๆ
พี่น้อง สิว่าก็ว่าเด้อ บ่าวแป๊บมาหลังหมู่ เจ๊พลาก็ตัวเต็ง ตัวเต็ง
กับนักแสดงนำก็อยู่ฮอดแจ้งอยู่ ก็เป็นกับตัวเรียกทรัพย์อยู่ เออ
ลูกหลานตัวเองอยู่
เออ ตัวเรียกทรัพย์อยู่
อยากให้เพิ่นมีความมานะ เว้าอิหยังก็ให้ฟังแน่
เออ
บ่ได้ฟังพุ่น มึงอยากเว้าก็เว้าไปโลด อีกระเทยเท้าล่ะ
บ่ได้จ้า ก็สิบอกว่ามึงเสือกเป็นว่าไอ้เฒ่าๆ ตายมากูก็เผามึงคือเก่าแหละ สิว่า เออ หลานบ่เผาไผสิเผา
ที่เหลือก็จะเป็นเด็กๆ จ้ะค่ะ แม่น ครอบครัวเจ๊เจี๊ยบนะจ๊ะค่ะ
พี่น้อง นางก็สิเป็นคนจัดแจงใส่ซองและนางก็สิเป็นคนแจก ว่าพอลล่าก็สิได้เมือบ้านแล้วพี่น้อง ว่าพอลล่ากับข้าว มื้อนี้มีงาน
ผู้ใดโอกาสหน้า
วันเกิดหลานเนาะพี่น้อง
มากันเข้ามาได้ค่ะ แม่น มีเวลาจ้ะค่ะเนาะ
แม่น ก็ซั่นก็สิขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า ขอบคุณสู่คู่สู่คนเด้อจ้า เฮาสิพบพ้อกันวันที่ 25 หรือวันที่ 31 เพราะว่างานคันเอาติดกันบ่ได้ ต้องเอางานใดงานเดียว
สิมาหาเงินอันให้ทิปอย่างเดียว
ผ่านไป 5 มื้อก็ปีใหม่แล้ว ให้เลือกว่าจะเอา 31 หรือจะเอา 25 25 เป็นวันคริสต์มาส
25 ใครกลัว
25 เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันประเพณีของคนต่างประเทศเด้ เป็นวันครอบครัว เป็นวันอันนี้เขาเจ้า
ก็เฮานิดๆหน่อยเอาอะไรนั่นก็ได้
เอาคริสต์มาสเนาะ เอาวันที่ 25 ดีกว่า เพราะว่าวันที่ 31 เฮาก็สิเคาน์ดาวน์ของเฮาเอง
ของผู้ใหญ่เนาะ ทางต่างประเทศเขาว่าแจกเท่าไรแห่งใดด้วยใด
เป็นวันครอบครัวเพิ่นเด้ ประเพณีเพิ่นคริสต์มาส แม่น <laughs> เฮ็ดจักเฮ็ดตาม พอเฮาเฮ็ด เพราะว่าไปปาร์ตี้ครอบครัวเฮาอยู่แล้ว เฮ็ดม่วนฮา แต่กว่าเฮาได้อิหยังมาเฮาก็ปลาบปลื้มใจนำ แต่ที่จริงเฮาก็จัดไปแบบ แม่น เฮาก็บ่ได้คาดหวังหยังมากมายดอกเนาะพี่น้อง
แบบกล้าแสดงออกนะ
แม่น เฮาก็พาลูกพาหลานม่วน
พาหลานไปชุมนุมใหญ่ๆเนาะ มันเสี่ยงพร้อม ช่วงนี้ก็ยัง มันยังบ่
พาลูกพาหลานม่วน ให้เพิ่นฮู้จักประเพณี ให้ฮู้จักหยังแหละพี่น้องเอ้ย แบบว่า จ้า สวัสดีครับ
นี่แหละเจ้าค่ะ
จ้า สวัสดี
พี่น้องเจ้าค่ะ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเจ้าค่ะเด้อ โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี